แต่เราทำดีที่สุดในทักษะของตัวเราเองไปได้ดีที่สุดในจุดที่เราจะไปได้ อย่างพี่เนี่ย ขี่ม้าก็คือเริ่มจากขี่เล่นๆระดับสโมสร จนกระทั่งเป็นเยาวชนทีมชาติ จนกระทั่งติดทีมชาติไทยชุดตัวจริง ก็ซ้อมซ้อมซ้อม แต่ปรากฏว่าอ่ะต้องไปเรียนปริญญาโท ตอนนั้นจะไปแข่งซีเกมละ ต้องเลือกว่าจะไปอะไร พอดีพี่เลือกไปเรียนหนังสือก่อน พี่ก็เลยไม่ได้เดินต่อในสายนักกีฬาอาชีพ แต่ก็ยังสามารถที่จะขี่ม้าได้เล่นได้เป็นกีฬาเสริมที่ชอบ และตอนนี้น้องสาวพี่ทูลกระหม่อมหญิงสิริวัณวลี ท่านก็มาเติมเต็มความฝันของพี่อย่างตั้งใจและอย่างจริงจัง ท่านก็เดินทางก้าวหน้าต่อไป เนี่ยมันก็คือ กีฬาที่เมื่อเราอินเมื่อเราตั้งใจมันเป็นอาชีพได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราอาจจะไปไม่ถึงจุดที่เป็นอาชีพ เราเบนเข็มไปทำอย่างอื่นก็ได้ และอย่างตอนนี้สมมติพี่ตกงานใช่ไหมพี่ก็ยังสามารถเป็นครูสอนขี่ม้าสำหรับเด็กๆเบสิกได้ มันยังมีทางไปไง มันขึ้นอยู่กับเราฝึกซ้อม เรามุ่งมั่นไปจนเป็นนักกีฬาให้ดีที่สุดในเวลาที่ เราเป็นตามศักยภาพของเรา
ใช่ครับ
ถ้า เราไปที่สุดของเราในสายนักกีฬาแล้ว แล้วแบบเออ มันคิดว่ามันขึ้นไปไม่ได้อีกละ มันมีอย่างอื่นให้เราทำได้อีกเอ๊ะตอมให้น้องเลยให้น้องฟุกเลย